สวัสดีครับ ผม Jugggaduey นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening กับ part ที่ สิบเอ็ด นะฮะ โอเค ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้กับ Jugggaduey ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยอีเลียกันต่อนะฮะ อ่ะ มาแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูกันต่อกับด่านที่ สิบขีดหนึ่งนะครับ ท้าสู้ฮะ อย่าลืมกดซับให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ใจเย็นๆร่มๆกันเด้อ อ่ะ มาแล้วครับ เริ่มต้นภารกิจ Mission Start ลุย นี่ไง เราต้องใช้น้องนาเดียก่อนนะครับ อืมมาสิ เผา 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 เฮ้ย มันไล่หมดอะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อู้โอ้โห หลบยังไงล่ะเนี่ย อุ้ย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 โดนหลายดอกเลย โอ้โห ตัวเดียวมานี่เล่นเอาเลือดลดพุ่มพวบเลยนะ อ่า มาอีกตัวแล้ว มาอีกตัวแล้วฮะ หมาเฝ้ายามแมน นี่ไง เฮ้ย มาโค มาโค จัดการ ฟรีโอ ฟรีโอ นี่ไง เป็นไง เจอช็อตกัน ช็อตกัน ช็อตกัน นี่ไง ล่วงอีกสองตัว มาอีกแล้ว หมาเฝ้ายามแมน หมาเฝ้ายามแมน หมาเฝ้ายามแมนเหรอ นี่ไง เออ เอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อืม อืม เจอ ต้องอดอาหารแล้ว อืม อืม เรียบร้อยครับผม อ่ะ เอาอะไรเราโผล่มาข้างหลังไม่ให้ซุ่มให้เสียง ไม่ไง ขอบใจ โอ้โห ได้เลื่อนมาสุดยอดเลย ขอบคุณมาก มาลุยกันต่อ เฮ้ย รถระเบิดจริงๆ เผา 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 ไม่ไง มาทำไมล่ะ มาอะไรเยอะแยะ ต้องใช้มาโคครับ ยิงรถถังนี้ต้องใช้มาโคนะฮะ เฮ้ย แม่งแอบมาจีข้างหลัง เดี๋ยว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  หลบ โอเค เจออีกคัน อืมอีกคันนึงอืมมาโค มาโค มาโค ยิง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 นี่ไง นี่ไง นี่ไง เป็นยังไงเล่า เรียบร้อยครับผม มา เฮ้ย โอ้โห หุ่นยนต์ถือโล่ หุ่นยนต์ถือโล่เหรอ ถือโล่เหรอ ฮะ อะไรแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ ลอยลอยมานี่คือ missile อะไรของมึงช้าจังเลย เออ นี่ไง เป็นไงเล่า เรียบร้อยครับผม หุ่นยนต์ก็หุ่นยนต์เถอะ มาเหอะ แห่กันมา อ่ะ reload เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นน้องฟีโอบ้างดีกว่า ไป เฮ้ย ไอตัวค้างคาวนี่มาทำไม มาทำไม มาทำไม มาทำไม
โอเค ได้เวลาสาดกระสุน
เจอสาดกระสุนปัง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 อุ้ยหมดแล้วชิบหายน้อยเหลือเกิน เรียบร้อยเอ้ยแม่งมาอีกตัวนึง เออเจออูฐ อูฐพ่นไฟ เป็นไงเล่า เฮ้ย ไอ้ยิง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 อูฐอูฐอูฐ โอเคทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้องแค่เนี้ยเรียบร้อยครับผม ภารกิจเสร็จสิ้น Mission Complete มาดูสกอร์กันเลย โอ้คะแนนน้อยไปหน่อยไม่เป็นไร เราไม่ซีแล้วก็เลียด อ่ะคุยกับอาเมียต่อครับผม
พี่อาเมียเจอตัวจนได้ เอ๊ะนี่มันแผ่นศิลาอีกอันนี่
ด้านหน้าคือเส้นทางไปเตาหลอมโอซิริส หลอมค้อนไฟเพื่อหัวใจเต็มเปี่ยม
งี้ก็สวยเลย รออะไรล่ะ ไปกันเลยไหม
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันยังอ่านไม่หมดเลย บนศิลานี้เขียนไว้อีกว่ามีเพียงผู้ศรัทธาเทพแมวเท่านั้นที่จะผ่านไปได้
ผู้ศรัทธาเทพแมวไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
พ่อฉันไม่ได้วิจัยเรื่องความเชื่อเอาไว้น่ะ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
อีเลียจะอวยพรให้เรา
ใช่แล้ว เทพแมวบาสเซตคือบรรพบุรุษของอีเลีย ไม่ผิดแน่ ตามลุงไปเถอะ
ไปตามลุงก็ตามลุง ไปลุยกันต่อกับด่านที่สิบขีดสองครับผม ไป ท้าสู้ Mission Start ลุยกันเลย เปลี่ยนเป็นน้องนาเดียแล้วก็ลุยต่อครับผม นี่ไงการ์ด ได้โดรนมา ยิงเผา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 ให้หมดเผาให้หมดเผาให้หมดมาไล่เวทอยู่เออเตรียมหลบนะโอ้โหโดนละหนึ่ง โอ้โหโดนละสองหลบยากจริงๆนะ พลังเมื่อกี้ นี่ไงเฮ้ยตัวอะไรอะมัมมี่หรือเปล่ามัมมี่ยักษ์ มัมมี่ยักษ์ ขวานยักษ์โอ้โห โอ้โหโอ้โหเล่นอย่างนี้เลยเหรอฮะ ฮะ เรียบร้อย เข้ามาสิอ๋อกลายเป็นแมวเฉย เอาละสิงานเข้าแล้วอ้อ โอ้โหโอ้โห โดนตะพึดตะพือ อุ้ยไฟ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 ใจเย็นนะ มันบอกให้ลงใช่ไหม เข้าไปช่วยก่อนแล้วกัน ได้อะไรอ่ะ เอ้า ไม่ให้อะไรกูเลยเพื่อ โอ้โห โอเค ลงมา เอ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งบังคับยากชิบหาย เป็นแมวแล้วบังคับยากมากเลยครับ ไฟไฟ โอเค ผ่านละโอ้โห ลาวาอโดดโอ้ยเอาหู <laughs> ลงเต็มเต็ม โห เอ้ยโอ้โหสองแล้ววะสองแล้ว เปลี่ยนตัวไม่ได้ซะด้วย เอาไงอะ เอาไงอะ จับจังหวะโอ้โหลงเต็มเต็มเอ้ยอย่านะน้องนาเดีย น้องนาเดียน้องนาเดียของพี่ อีกทีเดียวด้องแหละ รอดไหม รอดไหม เฮ้อโอเค ยังมีระเบิดอีกโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่า อ้า ตาย ตาย ไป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 ต่อไปต่อ โหเซ็งเลย เปลี่ยนเป็นน้องฟีโอยิงช็อตกัน ช็อตกันช็อตกัน ไม่ต้องเกรงใจนะมีอีกเพียบเป็นไงล่ะ
ไม่ต้องเกรงใจนะมีอีกเพียบ
นี่ไง นี่ อัดโอ้โอ้ไอ้นั่นก็ขยันยิงจังเลยปืนมึงเนี่ยนี่ไงจัดการแม่งก่อน นี่ นี่ นี่ไงเรียบร้อย อ่ะฮะ อันนี้ออกมาอีกแล้วออกมานี่ตัวหนึ่งนี่ไง หูยแม่งไม่แตกสักทีวะ ตายยากตายเย็นนะเว้ย เออตายยากตายยากอ่ะตายยากอ่ะตายยากเหรอ ตายยากอ่ะเปลี่ยนเป็นมาโคไม่ไงการการการยิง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 ปาระเบิดปาระเบิดยิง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 เป็นไงแตกสักทีแตกสักทีหรือว่าปืนเราอ่อนปืนเรากระจอกไปหรือเปล่าแตกสักที
ไม่ต้องเกรงใจนะ มีอีกเพียบ
นี่ไงยังมีอีกเพียบ โอ้โหเรียบร้อยครับผม ภารกิจเสร็จสิ้น Mission Complete วู้ มาดูคะแนนกันเลยครับ อ่าฮะ ตอนนี้ได้น้อยกว่าตาที่แล้วอีกว่ะ <laughs> เดี๋ยวไปคุยกับฟีโอครับ
นี่มันเหมือนฝันเลยอะไม่สิ ต่อให้ฝันอยู่ ฉันก็ไม่คิดว่าตัวเองจะกลายเป็นแมว นี่มันอยู่เหนือจินตนาการไปไกลมากๆเลยอะวิชาแปลงกายงั้นเหรอ มันบ้าเกินไปแล้ว
วิชาแปลงกายไม่ใช่เรื่องปกติของเมืองคัมเต้เหรอ ฉันยังเคยกลายเป็นมัมมี่เลย
มัมมี่ เล่าให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็ได้เรื่องมันมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งยังไม่นาน ไปกับหมวดในเรื่องเสริม อ่ะฮะ ด่านพีระมิด เป็น Metal Slug ภาคสองครับซากพีระมิดหนึ่ง โอเค โดดร่มเตรียมลุย กับซากพีระมิด มาแล้วครับเริ่มต้นภารกิจ mission start แหมควงดาบโชว์เหรอฮะเจอปืนหน่อยเป็นไงเรา อุ้ยเมื่อกี้โดนเลยนะ เจอ shotgun ของน้องซีโอหน่อย shotgun shotgun ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ
บังซู
เปลี่ยนเป็นน้องนาเดียแล้วกัน ขอบใจสำหรับเลือดเจอ shotgun shotgun อีกทีนึง เพราะว่ามันปืนไม่ค่อยแรงฮะใช้ใช้ไปก่อน เอาเอาติดติดติดไปไม่ได้แล้วนะ โหต้องขึ้น โอเคเอาติดอะไรวะ เอา อ๋อ โถเอ้ยให้ยิงก็ไม่บอก นี่ไง มาอีก shotgun shotgun เฮ้ยมีอูฐด้วยอะไรเนี่ย อะไร อูฐสู้อูฐของพี่ไม่ได้หรอกน้อง
ไม่ต้องเกรงใจนะมีอีกเพียบ
นี่ไงยังมีอีกเพียบ อูฐของพี่พ่นไฟได้นะน้องนะ เข้ามาข้างในแล้วครับ
บังซู
เปลี่ยนเป็นน้องนาเดียฮะ ใช้น้องนาเดียลุยต่อนี่ไงเผาเผาเผามัมมี่เผามัมมี่ มัมมี่เป็นผ้าครับน่าจะติดไฟง่ายนี่ไงนี่ไงเผาให้หมดเผาให้หมดเผาให้หมด ยาง ยางอ่ะยางเหรอฮะอุ้ยเอ้าเรากันเป็นมัมมี่เลยเนี่ย งานเข้าแล้ว เอ้า mission complete จบแบบงงงงวยงวย เออ ทำไมจบอย่างนี้วะ <laughs> ไม่เข้าใจงงเหมือนกันฮะ โอเคครับ เดินทางสู่ด่านต่อไป กับซากพีระมิดสอง ท้าสู้ โดดร่มอีกแล้ว อ่ะมาแล้วครับเริ่มต้นภารกิจ mission start ไปลุย ฮะ เฮ้ย เฮ้ยมีหินด้วยเหรอ โอ้โห เล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้ได้ ยิง นี่ไงเอ้ากลายเป็นมัมมี่อีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนตัวไม่ได้ด้วย หดไอ้ <laughs> ตลกชิบหาย นี่ไงยิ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 ง เป็นมัมมี่ไม่เหมือนซอมบี้เลยว่ะ มัมมี่แม่งเล่นไม่มันเลยอู้ เป็นซอมบี้นี่โคตรชอบ เฮ้ยอะไรอะ นี่ไงโอ้ยาแก้คืนสภาพเดิม โอเค ไปน้องนาเดียดีกว่า มาโคเลือดลดไปเยอะแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ลุยกับบอส ขึ้นไป นี่ไง อืมเผาเผา เผา เผาฌาปนกิจให้ เป็นไง อ่ะ มาอีกเพียบเผาอืมเรียบร้อยพระไม่ต้องสวดครับเผาเลยครับ เฮ้ย แม่งมากันเยอะจังเลยเยอะจังเลยนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยหุยแม่งมาอีกแล้วโอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ แบ็คฮาว Metal Slug ป้องกันสูงที่มีตาปีศาจ
โอเค
เจอบอสหน่อยมาโคจัดการที่เจอสาดกระสุนปัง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 เรียบร้อยเรียบร้อยเท่าไหร่เรียบโอ้โห
ได้เวลาสาดกระสุน
เอาละเอาละโอ้ ชิบหายแล้วมาโคมาโคโดนหลายดอกแล้วนะมาโคโอ้ เฮ้ยโอ้โห แม่งโคตรถึก แม่งโคตรเฮี้ยนเออ หลายคนขับอ๋อต้องอดอาหารแล้วไม่โดนสักดอกชิบหาย เอ้ยเอ้ย น้องนาเดีย
โอเค
มาโคอีกที มาโคหิวเลือดให้ด้วย หิวเลือดให้ด้วย ยิง เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ไงยิงปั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 งนี่ไงโอ้ โอ้ เลเซอร์โอ้โหโอ้โหแม่งโคตรเฮี้ยน รถอะไรเนี่ยเฮี้ยนชิบหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาโคจะตายแล้วน้องนาเดียเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออ๋อเปลี่ยนฟีโอ จัดการที่
ไม่ต้องเกรงใจนะมีอีกเพียบ
ฟีโอ ยังมีอีกเพียบโอ้โหรถนิดเดียวเองอะ ช็อตกัด แม่งถึงชิบหายด้วยนะ อ๋อมาโคโอ้ยมาโคตายชิบหาย ไม่เป็นไรแก้แค้นที ฟีโอฟีโอคือ มาสิ อะไรอีกฮะ ฟีโอฟีโอ ยิงมัน น้องนาเดียเรียบร้อยครับผม ภารกิจเสร็จสิ้น Mission Complete โอเคคะแนนก็พอได้นะ แต่รอบนี้เราก็เสียมาโคไปนะครับ โหน่าสงสารมาโค <laughs> เฮ้ย โอเค อ่ะเดี๋ยวคุยกับไลลาครับ
ฉันขอประกาศว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับมัมมี่คือเรื่องที่สุดยอดที่สุดของมาโคเลยล่ะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะเธอเกิดมาในครอบครัวที่ฉลาดล้ำเลิศ
อย่าเหมารวมสิครอบครัวของเรายึดถือว่าตีเหล็กหมื่นครั้งดีกว่าอ่านหนังสือหมื่นเล่มปฏิบัติย่อมดีกว่าทฤษฎี
ตีเหล็กงั้นเหรอ
ใช่แล้วพ่อมีสิ่งประดิษฐ์มากมายเลยล่ะตอนฉันเด็กๆฉันก็เคยคิดว่าพ่อฉันเป็นช่างตีเหล็กด้วย ฟังดูน่าสนุกดีจัง อ่ะดูเอาเองเลยเหมือนเป็นงานช่างตีเหล็กระดับสูงใช่ไหมะ
รูปเก่าๆหนึ่งใบ น่าจะเป็นพ่อของไลลา
นี่ไม่ใช่สกัดดาวรุ่งโมเดิร์นเบอร์สองเหรอ นี่เธอพกระเบิดแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ฉันละเชื่อเธอเลย
นี่คือปักเป้าเหล็กหมายเลขศูนย์น่ะ เป็นสิ่งประดิษฐ์ของพ่อฉันเอง ระเบิดพวกนั้นเป็นของเลียนแบบ
อย่างนี้นี่เอง ดูดีๆแล้วขนาดและความละเอียดดูดีกว่ามากเลย
ฉันไม่เคยถ่ายรูปกับพ่อมาก่อนเลย ครอบครัวเธอดูสนิท <laughs> เรื่องนี้ฉันขอไม่เถียง
ก่อนนะพอลูกเขารักกันก็ดีแล้วไปลุยกันต่อกับด่านที่สิบขีดสามครับผม โอเค พร้อมแล้วก็ไป ท้าสู้ เริ่มต้นภารกิจ Mission Start เปลี่ยนเป็นน้องนาเดียลุยกันก่อนครับผม มาโคเก็บไว้ลุยบอสฮะ นี่ไง เผาให้เกลี้ยงฌาปนกิจให้ราบ นี่เป็นผีก็อยู่ส่วนผีดิมายุ่งอะไรกับคนนักหนาเนี่ยฮะ เผาเผา นี่ไง เออ เออแม่งโดดมาทำไมวะเนี่ย โอ้เล่นโดดทับเอาเลยเหรอ เออ อาวุธเยอะจังเลยนะไอตัวไหผีเนี่ย นี่ อืมเผาเผาเผาเรื่อยๆเผาเรียบร้อย อ่ะ เผาอีก มาขอของหน่อย เลือดหรือเปล่าโอ้โหปูเอามาทำห่าอะไรวะเนี่ย ได้แต่คะแนน วู้เซ็ง นี่เผา มันปล่อยผีเสื้อมาเหรอเออธนูธนูโอ้โหโอ้โหโดนหลายดอก มีหนอนอะไรไม่รู้หนอนไฟด้วย
โอเค
อืมมาโคยิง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  มาโคมาโค ตายหรือยัง อีกนิด อีกนิด เป็นไงโอ้โหยังไม่ตาย ไม่เป็นไรยิงต่อ ปัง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  นี่ไงเรียบร้อยครับผมโอ้กว่าจะตายได้นะไอฮา น้องนาเดียลุยต่อครับ เลือดลดเกินครึ่งเลยเจอดอกเดียว นี่ไงนี่ไงหนอนดินเหรอฮะ เฮ้ย อ่าขอบใจสำหรับยา ยิงยิง ยุงก็มาผึ้งก็มีมา เต่าก็มาเอา เต่าอะไรแม่งถึกชิบหาย อืมต้องอดอาหารแล้ว
อาหารแล้ว
เรียบร้อย อุ้ยผึ้งผึ้งเหรอฮะ นี่ไงอ้วกออกมาเป็นไฟ เรียบร้อย โอ้ตกโอ้ แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย โดดลำบากแล้วก็โดดหนึ่งสองโอ้ยเกือบไม่รอดโอ้โห ตกลาวาไปสองดอกเลย ขึ้น โอ้โห ปู ปูจ๋า ปูจ๋าเต็มเลย แต่ปูจ๋านี่ไม่ลองไม้นะ นี่เอาโดนครับ ไปลุยกันต่อ มาหุ่นยนต์อ่ะ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ หุ่นยนต์ล่วงเรียบร้อย ทหารก็มา เฮ้ย รถถัง รถถังไอ้นี่รถถังดูดดูดนี่หว่า ชิบหาย แล้วไงมันดูดแล้ว ดูด อ้า อ้า อย่า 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 อย่าทำค่อย ต้องอดอาหารแล้ว เป็นไงไม่โดนสักกระดอก โอ้ยเซ็งเลยเจอสาดกระสุนปั๊ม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 เรียบร้อย
สาดกระสุน
ฮะ โห สุดท้ายก็ต้องให้มาโคจัดการ ขอของหน่อย อ่ะ ได้ยา หิวก่อนเก็บยา
โอเค
เรียบร้อย มาโคลุยต่อ นี่ไง ยิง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  เจอทหารต้องใช้มาโค เอื้อ เป็นไง รถถังอะ รถถังปล่อยลูกเด้ง นี่ไง เด้งอะ เด้งอะฮะ เด้งหน้า เด้งหลัง เด้งดึง เด้งดึง ยิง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  นี่ไง เอาระเบิดไปแดก ฮะ อืม missile ก็มา มาสิ มาละ รถอีกคันนึง โอ้โห บอลลูนก็มา มากันเต็มเลยเว้ย เจออูฐหน่อย อูฐพ่นไฟ เป็นไงเล่า ล่วงหลายคันเลย เฮ้ย เจอสายฟ้า อูฐสายฟ้า ยิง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  อือ เป็นไง ตายหรือยัง อูฐพ่นไฟอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม วู้ ภารกิจเสร็จสิ้น mission complete อ่าฮะ คะแนนได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปคุยกับอาเมียกันต่อเลย
พี่อาเมียไลลาเจออะไรบ้างไหม
ฉันเจอสิ่งนี้ใกล้ๆ
หืม อะไร เจออะไร ปักเป้าเหล็กหมายเลขศูนย์ ปักเป้าเหล็กที่พ่อไลลาทำขึ้นเอง แม้ภายนอกจะดูน่ากลัว แต่ดูออกว่าตั้งใจออกแบบรายละเอียดดีแค่ไหน ปักเป้าเหล็ก
นี่คือปักเป้าเหล็กหมายเลขศูนย์เหรอ
พ่อฉันอยู่ที่นี่ เขาอยู่ที่นี่จริงๆด้วยอะ ฉันว่าฉันน่าจะรู้ให้เร็วกว่านี้
ไลลาจริงๆแล้วที่เธอแค้นทัพมอร์เดนเนี่ยมันเกี่ยวกับพ่อเธอใช่ไหม
ในช่วงทำสงครามกับมอร์เดนครั้งแรก ทัพมอร์เดนโจมตีเมืองที่พวกเราอยู่ ฉันกับพ่อพลัดหลงกันในสงคราม ตอนนั้นนักวิจัยมากมายถูกจับตัวไป ฉันสงสัยว่าพ่ออยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่า
เธอตระเวนหาเบาะแสทัพมอร์เดนไปทั่วก็เพื่อหาเบาะแสของพ่อเธองั้นเหรอ
นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ไม่เจอเบาะแสอะไรเลย ไม่คิดว่าสุดท้ายจะ
เธอกับพ่อล้วนมีชะตาผูกพันกับพีระมิด โชคชะตากำหนดไว้ว่าจะพบกันอีกครั้งที่นี่
ใช่ ลุงพูดถูก ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลย
งั้นมัวรออะไรล่ะ รีบไปหาพ่อของเธอกันเถอะ
ไปมัวรออะไรล่ะ อีกคนนึงก็ตามลูก อีกคนนึงก็ตามพ่อ ไปกับด่านที่สิบขีดสี่ครับผม ด่านบอสแล้วนะฮะ ไปท้าสู้ เริ่มต้นภารกิจ mission start ลุย ไป เฮ้ย มันยิงมา มันยิงมา นาเดียโดดขึ้นเร็ว โอเค เฮ้ยยุง ยุง ยุงต้องเผาไม่ต้องตบ ยุงที่นี่ต้องเผานะครับ นี่ไง แมงป่อง แมงป่อง อืม เผา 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 แมงป่องย่างน่าจะอร่อย นี่ไง นี่ไง ไปสิ ตายหรือยัง เรียบร้อย อ่าฮะ ไป โอ้โห อยู่กันเพียบเลยนะฮะ เฮ้ย ยิงมาทำไมเล่า อ่ะ ขอบใจสำหรับของ เผาให้หมด เผาให้หมด รถถัง รถถังอ่ะ อืม ต้องอดอาหารแล้ว เป็นไงเล่า
ต้องอดอาหารแล้ว
ฮะ เผา มาอีกเหรอ นี่ไง มาอีก มาอีก อือหือ ตายยากตายเย็นนักนะพวกมึงเนี่ย อุ้ย กิ้งก่าพ่นไฟ กิ้งก่าพ่นไฟ นี่ไง มัมมี่ที่รัก ไม่ใช่ซอมบี้ที่รักนะ มัมมี่ที่รัก เอ้ย ผีเสื้อนี่ อะไรเนี่ย โอ้โห ผีเสื้อ อ่ะ โดนแล้วเลื่อนรถ ชิบหาย นี่ไง มัมมี่ที่รักเหรอ ฮะ เผา เผาให้หมด เอ้ย เผาให้หมด ไดโลมา อือหือ พวกมันยกขโยงมันกันอีกแล้ว นี่ไง เจอต้องอดอาหารแล้ว
ต้องอดอาหารแล้ว
เผาอีก เผาอีก นาเดียสู้ๆ นาเดียสู้ๆ อือหือ แม่งยกขยงกันมาอีก ยกขยงมาอีกเหรอฮะ ฟีโอช่วยที ฟีโอ ฟีโอ อือหือ shotgun ต้องเข้าระยะประชิดครับ ไม่ไหว ฟีโอไม่ได้ฮะ มาโค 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 นี่ไงหูยกว่าจะแตก โอ้เอาเหนื่อยเลยวะ ฟีโอเดินทีนะ เพราะว่าตัวอื่นเลื่อนรถไปเยอะแล้ว ยิง shotgun shotgun แม่งไม่แรงเลยวะทำห่าอะไรไม่ค่อยได้เลย ไม่ไง โอ้ นาเดียแล้วกัน นาเดียพ่นไฟ โอเค ไม่ใช่ นาเดียยิงปืนไฟ บอกนาเดียพ่นไฟเฉย อ่ะ บอสมาแล้วครับ ชาปูร่างกายมนุษย์หัวใจกล หน้าคุ้นๆว่ะ
เธอเป็น
เดี๋ยวบอกนะว่าพ่อไลลา
ได้เวลาสาดกระสุน
เออสาดกระสุนหน่อยมาโคจัดการที่สาดกระสุนปัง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 อุ้ย รถนิดเดียวเองอ่ะโอ้ยพายุพายุพายุ
ไม่ต้องเกรงใจนะมีอีกเพียบ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมีการ level up เฮ้ยมาโคมาโคช่วยพี่ยิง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 ต้องยิงไอ้เครื่องนั่น ต้องยิงไอ้เครื่องนั่น เออคอนหมุนคอนหมุนคอนหมุน เอ้ยเกือบไปมึงยิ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 ง ยิงเอ้ยมันหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วไอ้มันโดนมาอ้าเต็มเต็มชิบหายแล้วเอ้ยหลบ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  ยิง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 เอ้ยมันหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วไอ้มาอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ใจหายใจคว่ำมามาแตกสักทีสิเจอสาดกระสุนปัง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 เป็นไงล่วงเลยไหมล่ะลุงเอ้าหดเป็นตัวเล็กเหมือนเดิม มาดิหดอะเฮ้ย เฮ้ยมาเครื่องคอนมาคอนคอนอ๋อโดนเต็มเต็มคอนมาอีกรอบแล้วเอ้ยหลบหลบหลบชิบหายเอ้ยพายุพายุโอ้โหแม่งมาทั้งหน้าทั้งหลังเลยวะ แม่งบอสตัวนี้ถึงแล้วเนี่ย เก่งด้วยบอกให้ โอ้ เอ้ยอุ้ย เจอเจออูด อูดสายฟ้าโอ้โหแม่งไม่โดน แม่งเอาโล่มากันโล่มากันอ่ะยิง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 เอ้ยคอนมาอีกแล้วคอนมาอีกแล้วอ้า มาอีกแล้วอ้าโดนทุกดอก เอ้ยพายุพายุโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ไงโดดมาข้างหลังยิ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 ง เออจะทำอะไรพี่ ฮะจะทำอะไรลุง นี่ไงสายกระสุนปั๊บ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 โอ้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอ่า level up อีกแล้ว ยิงแตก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 สักทีเลยยิงยิงเออเออคอนหมุนคอนหมุนคอนหมุนเอ้ยมันโดนมาเอ้ย เฮ้ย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 อย่าอย่าเอ้ยคอนหมุนอีกแล้วคอนหมุนอีกแล้วเอ้ยมันโดนมาเอ้ย เฮ้ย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 ยิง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 แตกสักทีเอ้ยคอนหมุนอีกแล้วคอนหมุนอีกแล้วมันโดนมาแล้วเอ้ย เกือบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว หดเป็นตัวเล็กไปซะเจอระเบิดนี่ไง ยิงอีกยิงอีกยิงอีกโอ้โหตายยากตายเย็นเอ้ยเครื่องคอนมา คอนเอ้ยน้องนาเดียช่วยทีน้องนาเดียจ๋านี่ไงต้องอดอาหารอีกแล้ว นี่ไงเออโอ้โหทางพายุมาอีก เผาเผาเผาอุ้ยไม่ต้านไฟได้ด้วย สุดท้าย เออโอ้โหโอ้โห มีการควักดินเอ้ยเอ้ยโล่กันอ่ะกันเหรอกันเหรอกันเหรอ เอ้ย เอาอีกแล้วอุ้ยดีนะเราออกมาก่อนมันเคลื่องมาแล้วลบโอเค ยังเอ้ยพายุโอ้โห กันเหรอ ฮะกันเหรอกันเหรอกันเหรอเผามันเผามันเอ้ยหลบโอเคเผามัน
ไลลา
เรียบร้อย
ขอโทษนะ
อ่า เสร็จเรียบร้อยครับผม โห Mission complete ครับ วู้ ฮะ ปราบบอสไปอีกหนึ่ง ตัวต่อไปเอาไว้ part หน้า โอเคครับผม ยังไง part ที่สิบเอ็ด ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวมาพบกันใหม่ใน part ที่สิบสองนะครับ พบกันใหม่ part หน้าครับขอบคุณครับบ๊ายบาย